เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆ
ที่นี่โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูการจัดการเรียนการสอนที่นี่กันเลยค่ะเชิญค่ะ
แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร
โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล โรงเรียนสำหรับเด็กพิการแห่งนี้ ตั้งอยู่เลขที่ 75 หมู่ 4 ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี บนพื้นที่กว่า 26 ไร่ แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นสำหรับเด็กนักเรียนที่มีความแตกต่างจากเด็กปกติทั่วไป แต่การจัดการเรียนการสอนที่นี่ก็มีบรรยากาศเหมือนห้องเรียนปกติทั่วไป
I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงาน
ณ วันนี้ ทางโรงเรียนได้จัดหลักสูตรส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนที่เรียกว่าการเรียนร่วม ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนระหว่างเด็กพิเศษ โดยการจัดเด็กนักเรียนนำร่อง คือเด็กชายวัชระแก้วชัยยา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ไปเรียนร่วมกับนักเรียนที่โรงเรียนวัดเสาธง และจากการสังเกตพฤติกรรมของเด็กชายวัชระ เด็กนักเรียนโครงการนำร่องคนนี้ สามารถประเมินได้ว่ามีการพัฒนาการทางสมองได้มากกว่าการเรียนร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนพิเศษด้วยกันในห้อง และสามารถเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติได้ ทางโรงเรียนจึงมีแผนที่จะดำเนินโครงการนี้ต่อไป
เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจ
ถ้าสังคมให้โอกาสแก่เด็กพิการเหล่านี้ พวกเขาก็จะสามารถพัฒนาตนเองและอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข วันเพ็ญแดงเสนรายงาน สวัสดีค่ะ
I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ